ขอบคุณครับ Ha <laughs> คนู้ไม่ <t> ั้มดประมาณล้านคนเลยครับก็ฟิแนวทำานเชิงลึกตลอนโจทย์ความเป็นควส่ยอยด้วยกั